ปากกา
โต้สองโต้เอาไปเกี่ยว
ยกขึ้นปึ๊บ ครับ ฮะ เออตัวใหญ่ป่ะ ตัวใหญ่เลยป่ะ มีโบนี่ ติดแต่ไม่ เอาแต่ตัวนี้ตัวนึง ตะเพียน ตะเพียนอ่ะ
มีแต่ปลาตองเลย
ปลาตอง
สามตัวหนึ่งสี่พุ่น
โอ้ น้ำมันขึ้นโอ้นั่น โอ้มันดิบ
สี่แม่ห้าแม่พุ่น
หมูถือมองไม่ได้ละเนาะมันขึ้น ไม่ก็ดึงมาปรวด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 ใช่ปะ
นั่นแล้ว
เออ
ถือป้าก็ยังขาดเนาะ
เออ
บ่แม่นแต่ยึดไม้ขาดนะถือป้าก็ยังขาดเนาะ หมดบ่ได้ก็เอาออกข้างลัดเลยแล้ว
มีแต่ขี้เอาวะนี่
ฉีกอย่างเดียวแล้ว
โอ้
ติดกำอ่ะติดกำออกบ่ได้ก็มีแต่ทางลัดเนาะเขาว่า
เออ
ป้ามันบ่แม่นป้าบ่อันนี้มันดีปุ๊บปุ๊บอยู่บดอยู่จังได๋บ่แม่นป้า บดเล่นเกิดลุกมือลงเฮ็ดจังได๋เอา
โอ้ปลาเก่ง ไอ้ปลาเก่งก่อน ปลาเก่งนี่น้อยเกือบรอดว่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โตพอดีป้า
เอ้ ว่าหยังมาพายเรือเรียนนี่หยังจัง
เออใช่ เรียนหาไป
เออ
หาบึง
ปลาตะเพียน เออมาหาพายเรือเบิ่งเขาจังได นี่ไปหาไปยังกำลังถึก
ไป
ฮะ เออ ครบด่างที่
เอาเหือ
โอ้ได้เหื่อใหม่แต่มัน
โอ้ยเหือนั่นเหือโจ้ ยืมเหือเขา
ไอ้ปลา
เนี่ยอยู่น้ำกระตานี่
จากกิโล
โอ้ได้ปากกาบ่
ปากกาป้านี่แล้ว
โอ้ต้องไกลน้ำ นั่น
หัวเดียว
เนี่ย
เออ
ใส่จากหัว
หัวหลายอยู่
โอ้
ท่านอยู่พุ่น บ่ท่านในย่ามนี่นะนี่
นะ
ป้ายังอีกเลยเห็นบ่นี่
ไหน
เนี่ยนั่น ปลาเก่งเนี่ย
เก่ง
ปลาเก่งปลาเก่งแต่จะเก่งเนี่ย
เออตระจะเก่งอยู่
เออ
เต้ยน้ำมันมาตระจะเก่ง
นี่เหือนนี่
เอิ้นนู่ไหบ่เวียเตราเจริญ
นู่น เก่ง
โอ้โห
จะเก่งจะเก่ง เออ ยามแล้วนะเรา
โอ้ยังอยู่สีหลัง
เนี่ยนั่นจะว่ายังดีดอยู่นะ
ฮะ
นั่นข้างหน้าดีดอยู่
นี่ก็ป้าตุน
ป้าวะนะขาวๆนี่
นั่น ปลาตองบ่
พูด ตัวพุ่นกับสร้างอีอยู่
ปลาตองมัน
เออ
โอ้
โอ้ตัวพุ่นมันคือยังยึกมาแต่พุ่น
ยึก
นั่นส่งสัญญาณพูนอะไรปลอมเห็นบ่ขาวๆมัน เออ
โอ้
โอ้พอได้กับถึงเหรอ
ป้าติดแล้วเหือน
เออ
นั่น
นั่น เงินหน่อยนี่
เอาเหือนใหญ่ๆมา
เงินใหญ่ก็อยู่บ้านเพิ่นแหล้ว
โอ้
อันนั้นก็หาเอาไว้หากินอยู่พุ่นตัวนี้ก็มา
โอ้ตัวใหญ่แล้วมาลงสี่เนาะ
นั่นก็ปลาเก่งนี่นะ ไปอย่าง ปลาตองบ่
ปลาหยัง
ปลาตอง
ไปสลัด
จูพุ่นก็ มีอีกได้ท่าน
โอ้
พุ่นดินเห็นบ่ พุ่น
มานั่น
ตัวนั้นตัดของดำๆคือจะเป็นปลากาบอ่ะ
โอ้เออปลากา
ปลากาเท่าไหร่สุดเด้
ปลาเอก
เอก
เออ
กะเอก
ปลาเอก
กะเอก
กากา
กาก็คือกะเอกน่ะเนาะ
กเอกเขมรเขา
ฮะ
กเอก
นี่มันมารุมขนาดนี้ได้ยากนะเลยไม่แต่เฮกอยู่นะ
นั่นแต่โหดยั่วไปหน่อย
อ่ะทุ่มๆเยอะแต่เฮก
ว่ามันเป็นนาย โอ้เอ้ย
นี่ถึงขั้นเลยบินี่อาบิจ้องอย่างเงี้ยนะ
คัน ว่าปลาตองแล้วมัน
ไป
แลดสอด สอดทุทีบทุแดน
เฮ้ยสู่ปลาตะเพียนมาได้หรอ
ยังมันจะแข็งแรงกันมึง
ปลาตะเพียนมันเป็นเสือกไปเลยแหละ
หม้อกิ้ว
เมื่อวานปดค่อยปดอยู่เฮือนหมดแล้ว ตัดสองท่อนหมดตัวน่าจะเอาออกได้
ได้ เอาโทรศัพท์มาเลยมันนี่
เป็นอย่าง
เป็นหยังมันเต็มดี
บ่ออกจากเทือ
โอ้ปลาหยัง
เกี่ยวก็ไม่มันนี่แม่
ปลาหยังเบิด
ต้องแล้วไปเกี่ยวไว้ก็ไม่อยู่บ่
แต่เอ้จะเฮ้ยบ่โอ้นี่ ปลากาปลากา
โอ้ยมุดกับขาด
มุดไปกี่มันมุดไปปดเนี่ยมุดไปฉีกดิ
คือเอามุดที่สีแล้วมันเกี่ยวไม่ไว้เนาะ
เออ
ตามเจ้าหัวเลย
สองหัวแล้ว ต้องคิดโต้หรอ
อยู่แต่มองตัวมดนี่
เนี่ย
โอ้ตัวคุณมันนับปลอม
ของคนเฒ่าว่าปลอมโป้มของคนเฒ่า ปลอมหัวของผม
ปากกา
ต้องสองตัวไปเกี่ยว
เออ
คนตัว คนได้คนบ่เห็นคุยเลยนะ
ครับ อู้ นี่ปลาตะเพียนนี่แค่ครับ ปลาตะเพียนครับ เออเกี่ยวคักไปแล้วพี่น้อย นี่ โอ้มองยังผุแห้งเถอะวะ ปวดแต่ป้ายังขาดปวดปวดปวดไปเลย
400 บาท คุณอินทิราบุญมาก300 บาท คุณภูมิวัฒน์เจริญศิริ300 บาท
โอ้
การดามณีเจริญศิริ รายการ100 บาท 500 บาท แม่คำทอง
ครับ อีกแล้วอีกแล้วครับ ปลาตะเพียน มองนี้มองเลิกครับพี่น้อง บ่ใครถือครับ ตรงนี้ก็เอิ้นมองว่างครับ มองทำเลิก วังท่มครับเอิ้นว่าวังท่มอยู่นี่ครับ วังท่มท่มก็คือใหญ่ล่ะวังใหญ่ ถ้าที่แปลภาษาเขมรกับวังใหญ่วังท่มครับ ครับโอ้น่ะป่ายางโน่นครับเห็น ขาวๆอีกครับ ป่ายางโน่น โอ้ป่าตองครับ ปุ่นอยู่ตั้งปุ่นก็เห็นครับ ครับ โอ้ปลดอะไรครับ ปลดยากพี่น้องเลย อู้ปลานางครับพี่น้อง นี่ก็ปลานางแล้วครับ ปลานาง อู้ตัวใหญ่นะครับรุ่นนี้ รุ่นที่เคยได้นะครับนี่ ประมาณ7 ขีดครับรุ่นนี้ครับ ปลานางพี่น้อง ยกขึ้นปุ๊บ ครับ ปลานางครับ โอ้ นี่ก็ปลาตองอีกครับ ครับ นี่ปลานางครับพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนด้วยกัน ปลานาง ไตรเนียง ปลานางครับพี่น้องตัวใหญ่ๆดีครับ เกาะแขนเกาะขา โอ้นั่นปลาอย่างปลานกเขาแล้วข้างหน้าครับพี่น้องมันลอยอยู่ข้างหน้าผมแล้วครับ ปลานกเขานกปากกาว่ะ ยืนอยู่ครับ โอ้ปลานกเขาอีกแล้วครับ ปลานกเขา ไตรหรือลวกมา ไตรหรือลวก ครับ มันสอดมาแบบใดนะพี่น้อง อ๋อ นี่ อีกเอาครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อีกเต้นออกอีกอะเอ้า วันนี้ก็แล้วแหละครับ ไปลุ่นเบิ่งหัวใหม่อีกครับ